สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับ โอ้ย มาเบิ่งยามแลงครับมื้อนี้ แห้งแล้งหมดแล้ว จากเขียวๆก็แห้งแล้งหมดแล้วนะครับ ต้นบักม่วง ต้นบักม่วงสิยังบ่นี่ แม่หดน้ำบักม่วงไปเนี่ย โอ้ย พูน ไปทางไป มากินเฟียงยังมันแรง แห้งแล้งมาแล้วครับนี่หญ้ากระเลื้องมาแล้วตายมาแล้ว รำขี่ ต้นบักม่วงต้นนี้ ต้นนั่น ต้นนี้งามอยู่ใบงามงามนี่ แต่ว่าก็เหี่ยว เฟียงครับนี่โอ้ยบรรยากาศทุ่งนา ยามแล้ง แล้งครับว่านี่ผมว่าแล้งครับด้วยนี่ หัวก็กินแต่ กินแต่หญ้าแห้ง กินแต่หญ้าแห้งกับเฟียงแห้ง สิพามาเบิ่งหญิงแม่ เอาแม่ทักทาย
สวัสดีจ้า นี่คือยายทองนะคะ หลังจากขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาหดน้ำต้นไม้จักน้อยจ้า มันสิตาย มื้อนี้ยายทองขายก๋วยเตี๋ยวที่ ที่ พี่น้องมันก็เป่งอุดหนุนเหมิดสบายสอง ดีใจจัง เอ้ย ดีใจจัง เนี่ยพี่น้องสวนยางนาเนี่ยนะ ไปสิเป็นลูกไผ่ยายทองมาเด้อ
เนี่ย
มาเด้อจ้า บ๊ายบาย
สิพามาเบิ่งต้นยาง นี่ต้นยางนาได้ครับนี่ ต้นยางนา เอาสักหนึ่งผลงานเพลงสิแม่ก่อน ปิดคลิป
กล้องเขาน้อยขาแม่ด้วย ผู้ใดสิขาแม่ฟังอันนี้ ฟัง แม่ก่อนลูกหลาทองเอ้ยอย่าเฝ้า ฟัง ให้ยามยางแอกไว้อย่าใจหายว่าไรสี เห็นกองข้าวน้อยจางสี มากะหอน เงียดใจมาลา
เปิดลูกสมุน
ย ต้มไข่น้ำตำเจียวผักยากทางจังมา สา เลยมากินสาลา มา มา ยาย จม ลมขอจบเพียงไว้เท่านี้เด้อจ้าเด้อขายก๋วยเตี๋ยวเมียหลายเลยมาหดอย่างนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย